สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีด้วยครับมันจะตอบสวัสดีครับ ครับก็วันนี้เรามาอยู่กับรายการ Amazing แบบ
เบี้ยงหลัง
เบี้ยงหลังนะครับวันนี้เรามาเป็นแบบ คือรายการ Amazing ของเราเนี่ยไม่เคยมีเพลงประจำรายการเลยวันนี้เรา
ไม่มีครับ
เราก็เลยกล่าวว่ามาด้วนสวด
ด้วนสวดกัน
ด้วนสวดนะฮะก็จะด้วนขนาดไหนนะ เดี๋ยวรอฟัง
ก็คิดอะไรได้ก็ลองไปใส่ใส่ไป
ใส่ใส่ไป เดี๋ยวไปฟังว่ามันจะเพราะไม่เพราะยังไง ติดตามได้ที่ไหนครับ
ที่อ่าแฟนเพจ
ครับ
Amazing บุรีรัมย์
ครับ
เป็นเบื้องหลัง
เบื้องหลังเบี้ยงหลัง
เบี้ยงหลัง
เดี๋ยวไปฟังเลยเชิญ Amazing บุรีรัมย์มาแล้วครับท่าน มาดูไว้ไว้ รายการเขาดีมากมายมีของมาขายหรือว่าพาเที่ยว Amazing บุรีรัมย์ วันนี้มางามไม่เหมือนใครใคร วันนี้มาแนะนำของดีให้คุณได้รู้ ว่าดียังไง ที่เที่ยวของเรามากมายมีหันไม่ห่างหันมามามา ดำน้ำกำลังคิดเพลินๆก็มีอะไรเพิ่มสวนน้ำของเรา อยากเที่ยวแบบอะคูซิมไปดูแบบดีมที่ลำปลายมาศ ขาหมูอร่อยมากมายผัดไทยหลากหลายให้กันได้ชิม โอ้ลืมไปไม่ใช่ผัดไทยแต่เป็นผัดหมี่ อร่อยอร่อย อยากกินความอร่อยอย่างนี้ไปดูกันได้ที่ลำปลายมา ตกบ่ายพาคุณผู้ชม มาเดินของถมที่หนองเป๊ะ อยากคิวความอร่อยก็มีของขายมากมี ให้ได้ดูกัน ซื้อเพลินชอบเพลินเพลินของถูกก็มีมือสองก็หลาย เสื้อผ้าให้คุณเลือกมากมายของกินก็ขายเลือกได้เพลินเพลิน ตกเย็นมากินความอร่อยที่ดักงานงานคิดก่อน ตลาดไหนนั่นไงของดี อร่อยมากมีของกินก็ดี รู้สึกจะเน้นของกินเป็นดูพิเศษลิ้นให้คนได้ยิ้ม อยากกินอร่อยยังไงเสื้อผ้าก็มีสองที่เน้นกันไป ตลาดล่างในบาซาตลาดข้างบนเอ๊ะมันเป็นไง ตลาดล่างเป็นตลาดขายของ ตลาดข้างบนเอ้าก็ขายเหมือนกัน ตกกลางคืนเราไปเที่ยวกันดูซิว่ากลางคืนมีอะไรให้เที่ยว ดูซิคาราโอเกะก็มี หรือว่าสปีดดีโอ้ตะวันแดงเป็นไง คนชอบอะไรก็ไป ถ้าเกิดนึกไม่ได้บอกเราทันที เราจะพาคุณไปดูของดีที่บุรีรัมย์กับ Amazing บุรีรัมย์ขอบคุณครับ